สบายดีทุกคนวันนี้เฮามาสวนมะเกงเนาะเฮามาถ่ายรูปตอนนี้เฮากำลังสิกินข้าวนี่ มากันยามนี้มันมะเกงมันหมดแล้ว
มีงู
มายามนั้นพะมะเกงมันยังกินข้าวก่อนหิวข้าวสิท้าถ่ายรูปดิมัดผมก่อนเอาเนี้ยมัดกันน้อยๆพอดีกิน กินมันก็ว่าแซ่บบ่
ถ่ายก็กินไป
อืมไม่เห็นนะ
เอาละ
อืมเห็นนะ
สิ่งก็จงให้แน่ อืม
อืมใช่ดีนะครับ
กูก็ได้กินสองก้อนนะก้อนแรกก้อนที่สอง ก็ยังไม่ได้กิน
แล้วจังท่ากินให้กินนี่ก่อนมันแดดเนาะ
อืมมันสม
มันกล้องเขาดิมันอยู่บะกล้องไฟคือกันแล้วเนาะถ่ายเอ็มเลยถ่ายยูทูบเลยนะ เอาคือเป็นไง
เฮ็ดเดียวเอง
ในก๊อกน้ำเนี่ยอยู่นี่
ก๊อกน้ำไม่มีน้ำเด้เออ
ได้นำล้างมือก็ได้อัน
น้ำ
มันมีเป็นสีเขียวของเพิ่นก็คือเดียวแล้วเนาะ
เออเออได้เยอะหน่อยอ่ะอ่ะสองคนลองอันนี้มันเดี๋ยวด้วย
อืมเดี๋ยว ออกกันซอย ออกก่อนเลย
เอือ
เอาเลย
ไปถ่ายลองเบิ่งดู
เดี๋ยวลอง
ถ่ายลองเบิ่ง
จะเป็นสุดเลย
โอ้ยถ่ายลองเบิ่งก่อน
อร่อยนัง
ถ่ายในนี้ค่อยนะขี้ลาย ค่อยมุมหน้าขี้ลาย
อืม
ต้องมีมุมหน้านะเอามาให้นี่ให้นี่
อืม
เอา
ขับไปให้ยังไง
ตอนหน้าแล้ว
โอ้เซ็งกันนะ
แสงมันต่อหน้าค่อย
เออ
มาสิ
หามันต่อหน้า
ก็เธอคนแก่ไง
งามอยู่บ่
เต็มตาเลย
บ่ถ่ายลองเบิ่งเนาะ
เซ็งมาแล้วนะ
บ่ถ่ายลองเบิ่งอะกินก้อนแหละ
ดูทีบอก กินกันไหม
กินก้อนแหละยังถ่าย
กินก็มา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 พัก มาผ่อนโจ มากินกันนะ
โอ้อีกแล้วนี่
อิ่มแล้วบอกอืม
เอ้าคือกินอันแนวอื่นกินขนมกินมัน
โอ้โห
สร้างภาพ
เออขับไทยผู้เดียวอะได้
อืม
ไม่ได้ไปของคน
เนาโจทายโจกัน
เด่นนี่
แต่มันไม่เป็นตาเลย
แสงมาฝนตกไหมวันนี้ฝนตกไหม
ถ่ายอยู่ปะ ถ่ายเธอหมดนะ เนี่ยจะรถจะอยู่ที่ไหน
ต้องใครเอาลงมากิน
อืม
ว่าตอนแรกเนี่ย
มะเขือ
จะวางแผนจะไปทางแถวทางมันไหม้ฮะ
นั่นคนฝ
ไปลอง
ไปทางบ้านใหม่
ลา
สนุกไปแล้วเฮ็ดอะไร
เอามาเทได้
ทางบ้านใหม่ไกล
เอาเฮ็ดมันคือกินอยู่นี่
เอ้ามันเทได้ มันเทได้มันเทได้ก็ยังไงโอ้โหได้ไหม
อืม
เยอะว่ามันเทมันเทยังชอบอยู่
ก็จะกินแบบนี้
มันบอก
เฮ้ยเอาโจเอาพอ
มือกลองนี่ก็คือไทยจำหน้าแท้
อื้อหือรีวิวเลยฮะ
ชื่อทางไหนนะ
รีวิวดู
บ่แซ่บไปหรอ แซ่บเลย
จ้ะ
เธอว่าพอดีได้สักนี้เลย
มันน่าจะตัญญามาตัดนึงอะ
อืม
จะตัญญามาตัดละโยตัญญาซอยกูเนี่ยวะ
อืมโอ้ตาว่างเนี่ยเนาะ
อืม
ทีนี้มันไปซอยเนาะ
หม้อหนึ่งพอ
พี่เขาเลยขึ้นน้ำแบบปัว
แต่พวกนี้แต่เก้ากีตาร์พวกนี้มันสามสี่แสนใช่ไหมสองสามแสนใช่ไหมพวกนี้นะ
บดีบ่ตัวนี้
คือโจยังมาถ่ายรูปมาถ่ายจนจะไม่ได้ถ่าย
มาเสียงมันบนเน้น
เออพ่อพ่อชุดได้บ่
มาแล้วเจ็บท้องมานี่ตายหาแล้วตอนนี้น่ะ
อืมเดี๋ยวป้าเออ
กดปล่อยแถวๆนี้เลย
นี่บอกทำนี้บอกได้บอก
พ่อพ่อเล่นได้บ่แบบนี้พ่อ
ได้แล้วเนาะ
อืม
ได้
ทำนี้บอกได้ฟังทำเอ็ด
ได้แล้วพ่อจะ
ข้อยก็ไม่เคยพักแคเซอร์ได้ผู้ชาย
เนี่ยตัวนี้ได้เลยตัวนี้
ค่อยก็บ่ฮู้ค่อยก็เคยเห็นนะ
แล้ว เขาภาพไหน
เคยเห็นจะเห็นอยู่นะ
ว่าถ้าได้มู่เป็นกีตาร์เนี่ย
อืมไปภาพมันเท่ดีแต่มันคือผู้ใหญ่
ไหวอยู่ คนเดียว
โอ้สุสุแดด
มื้อนี้พวกเราพากันมาถ่ายรูปเล่นเนาะ ถ่ายรูปแบบ ถ่ายรูปไว้เบิ่งเดะโดนโดนแล้วก็พากันถ่ายรูปเทื่อหนึ่ง
เป็นไร
อากาศร้อนแรงอยู่บ้านมันบ่เป็นตาอยู่ก็เลยพากันออกมา หาปิกนิกอยู่แถวร่มไม้ แต่ว่าร่มไม้ก็มันคือแดดแรง เป็นเวลาประมาณสามสี่โมง แต่ว่ามันแดดแรงโคตรแรงเลย
โอ้บันปลาย
บ่ต้องแปลกใจนะว่าเป็นหยังกล้องคือตั้งแบบนี้ เพราะว่าเด็กน้อยถ่ายให้
หาหาแบบ
บ่มีคนถ่ายให้เรา เราก็เลยแบบ
ก็ยิงจนแค่แห้ง
ให้หลานถ่ายให้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ คลิป อืม มีแต่ถ่ายรูปเล่นซื่อซื่อ
อยากไปอยากมากิน
คือเลยโอ้
โฆษณามาเกียง
คือคือคือแน่นะผมคือ
อ่าอะไรเนี่ย
เออ
มันเป็นเรื่องของอเมริกาด้วย
มันจะกินจุดเยอะๆนั่นเลยเนาะ
มาตีดเลยนะ แอมยืนแล้วดีๆนะ
เขายืนมาเป็นค่อยนะ
ยืนนั่นนี่จะยืนอยู่
สุดแล้วเขายืนเลยนะค่อยนะ
เออให้มันหยุดหลายอ่ะ
เออ เอออันนี้ครับ
หมูกูจะไม่ได้
เอาควันไปนั่นควันอุดมีโอกาสโดนโดนเลย
อืมงามแล้วคือแบบถ่ายแล้วเลยโคตร perfect
คือ
perfect เออ
คือคือขาวเลยที่แท้กล้องมันปรับ
งามแล้ว
คันถ่ายแบบนี้นี่คือตุยคน
เด็กงามมาเลยไปเลยงามแล้ว
ให้มันยืน.